สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่ข่าวสดมติชนลุยโตเกียวค่ะ อยู่กับโอสิริวิไลโกชนาถค่ะ
อ่าสวัสดีครับผมตูนรมศักดิ์พัฒนาพงศ์ครับผม
ค่ะสวัสดีคุณผู้ชม
อ่ะ
สวัสดีน้องตูนนะคะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬาไทยในศึกโอลิมปิกเกมค่ะ
ครับผม
แล้วก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆด้วยใช่ไหมคะน้องตูนคะ
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรามีกิจกรรมพิเศษมาให้ร่วมสนุกกันด้วยครับผมก็พรุ่งนี้แล้วครับพี่โอพิธีเปิดการแข่งขันก็จะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับผม
ค่ะ
อ่ะรอกันมานานเนี่ย
ค่ะ ถามย้อนกลับไป ถามย้อนกลับไปหาตูน พรุ่งนี้พิธีเปิดการแข่งขันละ
ครับผม
ตื่นเต้นไหมคะ
เอาจริงๆก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าด้วยความที่มันเลื่อนมาปีหนึ่งด้วยครับผมก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรารอคอยพิธีเปิดโอลิมปิกเกมมาแบบยาวนานจากสี่ปีกลายมาเป็นห้าปีด้วยครับพี่โอ
ค่ะ ค่ะ น่าจะนานที่สุดในประวัติศาสตร์เหมือนกันเนาะ
อ่าใช่ครับผมก็ถ้าไม่นับไม่นับช่วงที่มีสงครามหรืออะไรพวกนี้นะครับผมนี่ก็คือการเว้นระยะการจัดโอลิมปิกที่ถือว่านานที่สุดแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ คุณผู้ชมคะ น้องตูนคะ เดี๋ยวมาติดตามความเคลื่อนไหวประเด็นร้อนๆนะคะ ในศึกโอลิมปิกเกมนะคะ ไปเริ่มกันที่เทควันโดกันก่อนค่ะ ถือว่าเป็นกีฬาความหวังอันดับแรกๆของทัพนักกีฬาไทยเลยใช่ไหมคะตูนคะ
ใช่ครับผมก็เรียกว่าเป็นความหวังสูงสุดก็ว่าได้ครับ
อ่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะมาดูติดตามความเคลื่อนไหวกันค่ะ ทั้งน้องเทนนิสนะคะ แล้วก็จูเนียร์รามณรงค์นะคะ ก็ได้มีการนะคะ ควบคุมน้ำหนักแล้ว แล้วก็มีการฝึกซ้อมถือว่าเข้าที่ควบคุมได้ดีมาก รวมถึงวันนี้เนี่ยก็มีการประชุมผู้จัดการทีมนะคะ มีการแบ่งสายการแข่งขันออกมาชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพบรรยากาศนะคะ การฝึกซ้อมนะคะของนักกีฬาเทควันโดไทยนะคะ ทั้งน้องเทนนิสพานิพักษ์แล้วก็จูเนียร์รามณรงค์นะคะ ซึ่งทางด้านของนายธนดิตรักตบุตรผู้จัดการทีมนะคะ รวมถึงโค้ชเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนเองนะคะ วันนี้หลังจากที่ได้คุมนะคะ ทั้งสองคนนะคะ ทำการฝึกซ้อมไปแล้วนะคะ ล่าสุดคุณผู้ชมคะก็ได้มีการเข้าร่วมประชุมทีมหัวหน้านักกีฬาด้วยนะคะ โดยผู้จัดการทีมค่ะท่านก็บอกว่าตอนนี้นะคะ ทั้งเทนนิสพานิพักษ์เองรวมถึงจูเนียร์รามณรงค์ค่ะ ฟิตพร้อมสมบูรณ์ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บแต่อย่างใด รวมทั้งในเรื่องของน้ำหนักเองเนี่ยก็อยู่ในพิกัดด้วยค่ะ ไม่ขาดไม่เกิน โดยทั้งสองคนนะคะ พร้อมขึ้นชั่งน้ำหนัก แล้วก็ลงแข่งขันเต็มที่แน่นอน ส่วนเรื่องของอาหารการกินค่ะ ก็ไม่ได้ให้นักกีฬานะคะ ไปกินในโรงอาหารในหมู่บ้านนักกีฬา
ครับโค้ชเชครับ
เพราะว่าไม่อยากให้เสี่ยงต่อโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่โค้ชเชนะคะ ทำอาหารเกาหลีให้กับเทนนิสแล้วก็จูเนียร์ด้วยนี่ เมื่อวานเราเสนอไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมคะตูน
อืม ใช่ครับผมเมื่อวานนี้เราให้ดูกันไปแล้วคราวนี้มาเป็นคลิปเลยครับแบบว่าทำอาหารให้ดูเลย
ค่ะ คือจะได้เห็นไงว่าจริงๆเราโค้ชเชทำจริงๆนะอ่า
<laughs> ใช่ครับผม
นี่ค่ะอ่ะ เป็นบรรยากาศนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมากันที่เรื่องของการแบ่งสายกันหน่อยค่ะ น้องตูนคะ วันนี้เนี่ยมีการประชุมผู้จัดการทีมนะคะ
ได้ครับ
วันนี้บรรยากาศนะคะ ต้องบอกว่าสดๆร้อนๆส่งกลับมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะ การประชุมผู้จัดการทีมก็มีการแบ่งสายทั้งหญิงและชายโดยเฉพาะเทนนิสกับจูเนียร์ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ น้องตูนคะ
อ่าใช่ครับผม ก็ในส่วนของรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงครับของน้องเทนนิสพาณิภัคเนี่ย
ค่ะ
ก็ถือว่ามีคู่แข่งขันทั้งหมด สิบเจ็ด คนครับ แต่ว่าเทนนิสเนี่ยก็ถือว่ารอบแรกเนี่ยไม่ต้องลงแข่งครับ มันจะมีรอบคัดเลือกก่อนหนึ่งรอบ โดย
ค่ะ
คู่ระหว่าง อิสราเอลหรือว่าเปอร์โตริโกเนี่ยครับเขาจะแข่งขันกันก่อน แล้วก็ผู้ชนะเนี่ยจะเข้ามาเจอกับเทนนิส ซึ่งถ้านับกันจริงๆก็คือรอบ สิบหก คนสุดท้ายครับ จากนั้นเนี่ยในรอบ
ค่ะ
แปด คนสุดท้ายของน้องเทนนิสเนี่ยครับก็จะพบผู้ชนะระหว่าง แคนาดาหรือเวียดนามครับ โดยที่ในสายเดียวกันด้านบนเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่ามีซูโปหยาครับผมที่เป็นของไทเป
ค่ะ
ที่เป็นมือวางอันดับ
อืม
สิบสาม ของรายการครับผมถือว่าเป็นตัวเต็งตัวคนหนึ่งของรุ่นนี้ จะเจอกับเจ้าภาพครับผมยามาดะมิวยู
ค่ะ
อ่ามือวางอันดับ สี่ จากญี่ปุ่นครับ แล้วก็ในสายเดียวกันจะมีซิมแจยองครับผมที่เมื่อวานเราคุยกันว่าเป็นเบอร์หนึ่งอ่าที่สื่อต่างประเทศเนี่ยเขายกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าเหรียญทองครับ
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
สองคนนี้จะต้องไปตัดกันเองก่อนครับในรอบอ่าในรอบแปดคนสุดท้ายครับ แล้วค่อยมาลุ้นเจอกับเทนนิสของเราเนี่ยในรอบตัดเชือก ส่วนในอีกสายหนึ่งครับผมสายล่างเนี่ยทางด้านของหูจิงหยูเนี่ยเขาเจอกับ
ค่ะ
อ่ารอบแรกเนี่ยเขาจะเจอกับนักกีฬาจากผู้ลี้ภัยครับผม
ค่ะ
อ่าแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเชื่อว่าสายล่างเนี่ยค่อนข้าง เป็นทางสะดวกสำหรับหูจิงหยูพอสมควรครับที่มีโอกาสที่จะเข้ามาเจอกับน้องเทนนิสในรอบชิงชนะเลิศครับ
ค่ะ
โดยจากการวิเคราะห์ของ เอ พี อย่างที่เล่าไว้ให้ฟังครับผมก็คือเขายกให้ชิมแจยองเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งก็จริงแต่ว่าทีมงานผู้ฝึกสอนของไทยเนี่ยเขาก็มองแล้วว่าน้องเทนนิสเนี่ยน่าจะเจอกับไต้หวันมากกว่า อย่างนี้ครับผมแล้วก็มั่นใจว่าพาณิภัคเนี่ยน่าจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศครับไปเจอกับหูจิงหยูคู่ปรับเก่าจากจีนได้ครับพี่โอครับ
ค่ะ อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นการประเมินแสดงว่าสายสายล่างใช่ไหมคะสายล่างนี่อาจจะเบากว่าสายเรานะสายเรานี่คือ
ใช่ครับ อ่าจริงๆถ้าดูจากชื่อชั้นของอ่าใช่ครับดูจากชื่อนักกีฬาเนี่ยสายบนถือว่าค่อนข้างหนักครับมีทั้งเจ้าภาพมีทั้ง
คู่แข่งนี่เยอะ ค่ะ อืม
เอาจริงๆมีทั้งเจ้าภาพเองด้วยมีทั้งเกาหลีเองต้นตำรับหรืออย่างไทเปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นนักกีฬาที่รูปร่างสูงครับแล้วก็ค่อนข้างได้เปรียบเรื่องช่วงในการออกอาวุธอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าแต่น้องเทนนิสเราก็สูงไม่แพ้กันนะเดี๋ยวต้องมาดูจังหวะสุดท้ายในการเข้าทำนะนะคะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูในส่วนของน้องจูเนียร์รามณรงค์เสวกวิหารีกันบ้างนะคะเขาบอกว่าเป็น
อ่าใช่ครับผม อ่าครับ
อันดับสิบของรายการนะคะมือวางนะคะเจอศึกหนักตั้งแต่รอบแรกนะคะคุณผู้ชมคะพบกับ ซาฟวานคาลิวนะคะมือเจ็ดจากออสเตรเลียค่ะจากนั้นเนี่ยในรอบแปดคนนะคะก็จะเข้าไปพบผู้ชนะระหว่าง นักเทควันโดจากโคลัมเบียหรือ นักเทควันโดจากอิตาลีอิตาลีนี่มือวางอันดับสองนะคะของกลุ่มนี้นะคะอีกทั้งทางด้านของเลาตาโร่ลูคัสกุสมันนะคะมือวางอันดับสิบเอ็ดจากอาร์เจนตินาก็จะพบกับแจ็ควูลลี่มือแปดจากไอร์แลนด์นะคะโดยใครชนะเนี่ยจะเข้ารอบแปดคนเนี่ยไปพบผู้ชนะระหว่างอามินไซกาลานี
โอ้ครับผม
ฮาดิปัวนะคะมือวางอันดับสามจากอิหร่านหรือว่าจะเป็นโซโลมอนเดมซี่มือสิบสามจากเอธิโอเปียนะคะสายบนนะคะก็ รอบสิบหกก็มีโอมาซาลิมมือวางอันดับสิบห้าจากฮังการีนะคะจะพบกับเซคิโอซูซูกินะคะมือวางอันดับสี่จากประเทศเจ้าภาพนะคะอันนี้ก็เป็นสายบนคร่าวๆแต่ว่าเราก็จะเน้นกันที่สายของน้องจูเนียร์นะคะ ก็ถือว่าสายล่างเรานี้ก็หนักหน่วงนะคะก็ส่งกำลังใจกับน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับพี่โอ อ่า ใช่ครับผมเอาจริงๆอย่างถ้าถ้าใครจำได้เมื่อห้าปีที่แล้วครับน้องเทมเทวินหันปราบเนี่ยรุ่นเดียวกันกับน้องจูเนียร์เนี่ยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนแรกก็ไม่มีใครคิดว่าแบบจะจะผ่านทะลุเข้าไปถึงรอบลึกๆได้แต่ก็คว้าเหรียญเงินมาให้เราได้นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าเราก็ต้องให้กำลังใจน้องจูเนียร์เช่นกันครับว่าอาจจะ
ค่ะ ใช่
ทะลุเข้าไปคว้าเหรียญรางวัลให้เราได้ครับ
ค่ะความกดดันน้อยกว่าอาจจะทำให้สมาธิ นะคะเป็นส่วนหนึ่งสมาธิในการลงแข่งขันเนี่ยดีด้วยนะคะ
อ่าใช่ครับผม ใช่
อันนี้เป็นใน part ของน้องจูเนียร์เนาะก็ส่งกำลังใจทั้งเทนนิสทั้งจูเนียร์เลยนะคะศึกหนักทั้งคู่แต่เราเชื่อว่า
ครับผม อ่าใช่ครับ วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม
ใช่ค่ะตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมคะตูนวันเสาร์
ครับผมวันเสาร์นี้แล้วนะ
อ่า
ตั้งแต่แปดโมงเช้าครับผมเริ่มแข่งคู่แรกครับผมก็ติดตามชมกันได้เลยครับผม
ค่ะเชิญชวนคุณผู้ชม ค่ะ
รอดูถ่ายทอดสดทางทีวีแล้วก็ทางแอปพลิเคชันเนี่ยก็มีของ เอ เอส Play ครับผมที่เราสามารถดูได้ด้วยครับ
ใช่ค่ะอ่ะทีนี้ค่ะน้องตูนคะมาติดตามอีกหนึ่งกีฬาที่ถือว่าก็มีลุ้นเหรียญรางวัลเหมือนกันใช่ไหมคะค่ะ
อ่ะ อ่าใช่ครับ ใช่ครับก็คือกีฬายิงเป้าบินครับล่าสุดอาจจะเรียกว่าเป็นข่าวดีสำหรับนักกีฬาไทยครับแต่อาจจะไม่ใช่ข่าวดีสำหรับตัวนักกีฬาจากสหราชอาณาจักรเท่าไหร่ครับเพราะว่ามือหนึ่งของเขาครับแอมเบอร์ฮิลเนี่ยต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันเนื่องจากติดเชื้อโควิดก่อนเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แอมเบอร์ฮิลครับผมเป็นนักกีฬายิงเป้าบินทีมสหราชอาณาจักรครับผมเป็นมือหนึ่งของโลกตอนนี้ในประเภทสกีตหญิงก็ประกาศถอนตัวจากการแข่งขันครั้งนี้อย่างเป็นทางการครับหลังจากที่มีผลตรวจเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เป็นบวกก่อนที่จะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นครับโดยแอมเบอร์ฮิลเนี่ยโพสต์ลงข้อความส่วนตัวของ Instagram ครับว่า ความรู้สึกของฉันตอนนี้ไม่สามารถอธิบายออกมาเป็นคำพูดได้ฉันฝึกซ้อมและเตรียมตัวมาห้าปีเพื่อโอลิมปิกเกมครั้งนี้และรู้สึกแย่มากๆที่ทราบผลตรวจเชื้อโควิดของตัวเองออกมาเป็นบวกนั่นหมายความว่าจะต้องถอนตัวจากทีมยิงปืนสำหรับทีมสหราชอาณาจักร ก็แอมเบอร์ฮิลเนี่ยครับเพิ่งคว้าเหรียญเงินในทัวร์นาเมนต์ชิงแชมป์โลกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาครับผมส่วนในโอลิมปิกเกมครั้งก่อนที่บราซิลเนี่ยก็จบอันดับที่หก ส่วนในโอลิมปิกเกมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของนักกีฬาไทยอย่าง พี่นีครับ สุธิยาจิวเฉลิมมิตร แล้วก็อิสราภาอิ่มประเสริฐสุขครับ ซึ่งการถอนตัวของแอมเบอร์ฮิลครั้งนี้เนี่ยก็ทำให้ เรียกว่าพี่นีอาจจะมีโอกาสมากขึ้นในการลุ้นเหรียญรางวัลหรือเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศนั่นเองครับ
ก็เสียดายแทนนะคะ เพราะว่าเขาก็ฝึกซ้อมมานักกีฬาทุกคนฝึกซ้อมมาอย่างหนักนะคะ
ใช่ครับ
แล้วพอใกล้จะถึงการแข่งขันแล้วกลับกลายเป็นว่ามาเจอกับอุปสรรคอย่างนี้นะคะ ก็น่าเสียดายมากๆนะคะอ่ะให้กำลังใจกับทุกคนนะคะทีนี้มาดูความพร้อมของนักกีฬาฝั่งไทยกันบ้างนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
สุธิยาจิวเฉลิมมิตรนะคะ หรือว่านีนะคะ แล้วก็อิสราภาอิ่มประเสริฐสุขนะคะ น้องวอมเนี่ยล่าสุดทั้งคู่นะคะ ก็ได้ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องนะคะ ที่อาซากะชูตติ้งเรนจ์นะคะ โดยมีดรพิชิตเมืองนาโพนักจิตวิทยาดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะคุณผู้ชม เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนทำการแข่งขันในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้นะคะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูอีกท่านหนึ่งนะคะ
อืมครับผม
ก็เป็นนักยิงเป้าบินนะคะ คือเสวตเศรษฐาพรนะคะ หรือว่าพี่แซมนะคะเนี่ยค่ะนักกีฬายิงเป้าบินค่ะ
อาครับ
ประเภทแทร็ปชายอายุ ห้าสิบแปด ปีนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยเป็นนักกีฬาที่อายุมากที่สุดของทัพนักกีฬาไทยในศึกโอลิมปิกครั้งนี้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะก็ได้มีการไปฝึกซ้อมนะคะนี่ค่ะ ก็ฝึกซ้อมสลับกับประเภทสกีตด้วยนะคะ ถ้าประเภทแทร็ปเนี่ยซ้อมช่วงเช้า ส่วนช่วงบ่ายเนี่ยก็จะซ้อมประเภทสกีตนะคะ วันไหนที่ต้องซ้อมตอนเช้า ทางพี่แซมเขาก็บอกว่าก็ต้องตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ คุณผู้ชมน้องตูน
โอ้โฮเช้ามากครับ
เพราะว่าต้องเผื่อเวลาเดินทางใช่ค่ะ จากที่พักนักกีฬาไปสนามซ้อมเนี่ย พี่แซมบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งชั่วโมงทำให้ไม่ได้เจอกับทางน้องนีนะคะ
อืม
กับน้องวอร์ม เพราะว่าฝึกซ้อมกันคนละเวลา โดยโอลิมปิกครั้งนี้นะคะ ถือเป็นครั้งแรกค่ะ ก็จะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดนะคะ ให้สมกับการรอคอยตลอด สอง สาม สองปีสามเดือน เพราะอย่างที่ทราบกันนะคะ
ครับ
ทางพี่แซมเองเนี่ยได้โควต้ามาแข่งโอลิมปิก สองพันยี่สิบ เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วยนะคะ นับแต่เดือนเมษายนปี สองพันสิบเก้า นั่นเองค่ะ
ก็เรียกได้ว่าคนนี้นะครับ คือนักกีฬาคนแรกที่ได้โควต้ามาโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ครับ
ค่ะ
ก็รอนานครับ
ใช่ค่ะ
ได้จุดก็จะได้แข่งแล้ว แล้วไม่ใช่ว่า คือไม่ ไม่ใช่แค่ครั้งแรกอย่างเดียวนะ ด้วยความที่อายุของพี่แซมเองด้วยเนี่ยก็เยอะแล้ว ได้เพิ่งมาได้มาแข่งครั้งแรกเนี่ย
ค่ะ
โอ้ ถือว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานมากจริงๆครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยววัน
เล่นมาสิบห้าปี
ใช่ วันอาทิตย์นี้นะ ยี่สิบห้า กรกฎาคมมาติดตามนะคะ
ใช่ครับ
ทั้งสามคนนะ ส่งกำลังใจให้นะคะ พี่แซมไม่แน่นะคะ อาจมีโอกาสนะคะ
ครับผม
จังหวะนะคะยิงแม่นนะ
อา
อาจจะติดเหรียญมาด้วยนะ มีโอกาสนะ
ใช่ครับผม
ทำไปเล่นไปเออ
อาจจะได้ลุ้นเหรียญรางวัลกัน อา
ค่ะ
กีฬายิงปืนเป็นอะไรที่แบบเราบอกไม่ได้ครับ เพราะว่าอยู่ที่วันจริงๆอาจจะมีโอกาสได้เหรียญรางวัลกลับมาฝากคนไทยได้ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ เรื่องของสภาพอากาศก็มีผลด้วยนะคะ
อา
ตูนคะ วันนั้นเนี่ยอยู่ที่วันนั้นจริงๆ สมาธิสภาพอากาศ
ใช่ครับ
ค่ะ
อ่ะ
อ่ะทีนี้ตูน
ทีนี้เราเมื่อกี้เรา
ค่ะ
ครับผมเราเกริ่นกันไปแล้วว่าพรุ่งนี้จะเป็นพิธีเปิดครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกเกมที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้กันดีกว่าครับก็สำหรับการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมเนี่ยจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการครับที่โอลิมปิกสเตเดียมสนามกีฬาแห่งชาติแห่งใหม่ของประเทศญี่ปุ่นครับอยู่ในแถบชินจูกุในกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นจะเริ่มพิธีในเวลาประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบแปดนาฬิกาตามเวลาประเทศไทยครับโดยมีสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะเสด็จร่วมพิธีเปิดส่วนฝั่งของไทยเนี่ยผู้แทนรัฐบาลไทยก็จะเป็นนายพิพัฒน์รัชกิจประการนะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาครับเข้าร่วมพิธีเปิดครั้งนี้โดยทัพพาเหรดของนักกีฬาไทยครับผมก็จะมีเสวตเศรษฐาพรครับพี่แซมของเราเมื่อกี้นั่นเองครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
นักกีฬาชายแล้วก็เอิญณภัสวรรณอย่างไพบูลย์ครับนักกีฬายิงปืนเนี่ยเป็นนักกีฬาหญิงร่วมกันทำหน้าที่ถือธงให้กับทัพขบวนนักกีฬาไทยครับผมโดยครั้งนี้เนี่ยเจ้าภาพบอกว่าให้ส่งคนเข้าร่วมพิธีเนี่ยแค่เก้าคนเท่านั้นครับซึ่งเก้าคนของไทยครับก็จะมีนักกีฬายูโดเทเบิลเทนนิสว่ายน้ำอ่ากีฬาเรือพายครับแล้วก็นักกีฬาขี่ม้ารวมกันทั้งหมดเก้าคนเนี่ยเข้าร่วมในพิธีเปิดครับ
ค่ะ อืม
ส่วนคณะนักกีฬาไทยเนี่ยจะเดินเข้าสู่สนามครับเป็นชาติที่หนึ่งร้อยสองจากสองร้อยหกประเทศซึ่งจะอยู่ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีครับเผื่อใครอยากจะเปิดมารอดูช่วงนั้นพอดีนะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนชาติแรกที่จะนำเข้าสู่สนามเนี่ยก็จะเป็นกรีซครับผมต่อด้วยทีมนักกีฬาจากผู้ลี้ภัยแล้วก็เรียงตามลำดับตัวอักษรของญี่ปุ่นอ่าปกติเราจะเห็นการเรียงอันดับตัวอักษรตามแบบภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้อ่าแต่คราวนี้เนี่ยเจ้าภาพเขาใช้ภาษาญี่ปุ่นอย่างที่ประเทศอ่าแล้วก็ชาติสุดท้ายก็คือญี่ปุ่นเจ้าภาพเนี่ยเข้าสู่สนามเป็นชาติสุดท้ายครับพี่โอ
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก่อนจะดูพิธีเปิดในวันพรุ่งนี้นะคะดูรายการของเราก่อนนะจบรายการของเราก็รอดูพิธีเปิดการแข่งขันโอลิมปิกได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของรายละเอียดในพิธีเปิดการแข่งขันค่ะคุณผู้ชมน้องตูนคะทางสื่อท้องถิ่นเนี่ยเขาก็บอกว่าทางทาคายุกิฮิโอกินะคะโปรดิวเซอร์ของพิธีเปิดการแข่งขันเนี่ยเขามีโอกาสที่จะยึดคอนเซ็ปต์เดิมจากปีที่แล้วนะคะที่ถูกเลื่อนออกไปโดยจากภายใต้แนวคิดการนำความหวังใหม่ค่ะแล้วก็กำลังใจมาสู่ผู้คนทั่วโลกนะคะผ่านการปรากฏตัวของนักกีฬาในโตเกียว
อ่าใช่ครับผม
สองพันยี่สิบ นะคะใช้ธีมที่ว่า United by Emotion นะคะหรือว่ารวมกันเป็นหนึ่งเดียวขณะที่เอกสารรายละเอียดพิธีเปิดเดิมค่ะคุณผู้ชมคะก็จะยังนำเสนอนะคะในเรื่องของสีสันวัฒนธรรมอุตสาหกรรมมังงะหรือการ์ตูนญี่ปุ่นและคอมพิวเตอร์นะคะซึ่งเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยค่ะผ่านตัวละครอย่างซูเปอร์มาริโอนะคะมีคิตตี้ฮัลโหลคิตตี้นะคะโดราเอมอนกัปตันสึบาสะโอ้อันนี้นี่ตูนก็รู้จักใช่ไหมโอ้ก็รู้จักเพราะว่าถือเป็นค่ะ
อืมอืม อ่า อ่าคือด้วยความที่ ด้วยความที่ดูการ์ตูนญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กครับผมนี่คือน่าจะเป็นพิธีเปิดที่เรียกได้ว่าแบบทุกคนรอติดตามดูมากๆเลยเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเมื่อตอนห้าปีที่แล้วที่ริโอครับตอนตอนพิธีปิดการแข่งขันเนี่ยเราได้เห็นนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นเนี่ยไปโผล่แบบเป็นเป็นธีมแบบมาริโออยู่ในท่อในสนามเนี่ยมันก็สร้างความตื่นตาตื่นใจมาแล้วแบบพรุ่งนี้เอ้ยพรุ่งนี้ที่เปิดเนี่ยก็น่าจะตื่นเต้นไม่แพ้กันครับพี่โอ
ค่ะ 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 ค่ะเหมือนเราอยู่ในโลกแห่งเกมมาตอนเด็กเราจำได้ว่าเกมมาริโอเนี่ยเราก็เป็นหนึ่งในคนที่เล่นอ่ะพอเห็นแบบนี้มันก็ตื่นตาตื่นใจนะคะน้องตูนคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะอ่ะทีนี้ค่ะคุณผู้ชมน้องตูนยังมีการนำเสนอในเรื่องของเทคโนโลยีล้ำสมัยของประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะผ่านสัญลักษณ์รถยนต์บินได้นะคะด้วยไฮโดรเจน
อืมครับ
ซึ่งจะเป็นพลังงานในโลกยุคหน้านะเดี๋ยวต้องมาตามกันในวันเปิดจริงๆนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะขณะที่ Inside the Games ค่ะเขาบอกว่าเป็นสื่อกีฬาชั้นนำนะคะเขารายงานว่าทางคณะกรรมการจัดการแข่งขันโอลิมปิกเกม
ใช่
สองพันยี่สิบ เนี่ยเตรียมแนวคิดนะคะ moving forward หรือว่าก้าวไปข้างหน้าเพื่อสื่อถึงการก้าวผ่านไปสู่การฟื้นตัวจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่แพร่ระบาดไปทั่วโลกนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะทางสมเด็จพระจักรพรรดินารุฮิโตะแห่งญี่ปุ่นนะคะก็จะเป็นผู้ประกาศถ้อยคำแถลงเปิดการแข่งขันจำนวน สิบเจ็ด คำค่ะซึ่งกำหนดเอาไว้ในกฎบัตรโอลิมปิกค่ะโดยจะเป็นรุ่นที่สามแห่งราชวงศ์ญี่ปุ่นนะคะที่จะเปิดการแข่งขันโอลิมปิกต่อจากพระอัยกาจักรพรรดิฮิโรฮิโตะรุ่นปู่นะคะในโอลิมปิกครั้งก่อนที่กรุงโตเกียวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็โอลิมปิกฤดูหนาวที่ซัปโปโรค่ะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และพระราชบิดานะคะจักรพรรดิอากิฮิโตะในโอลิมปิกฤดูหนาวเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นั่นเองค่ะ
ครับผมก็รอดูติดตามพิธีเปิดพรุ่งนี้กันครับผมแล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญสำหรับพิธีเปิดครั้งนี้ครับผมก็เขาเรียกว่าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งนั่นเองครับจิลไบเดนเนี่ยภรรยาของนายโจไบเดนครับผมประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยยืนยันว่าจะเข้าร่วมพิธีเปิดที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นตามกำหนดการเดิมครับแม้ว่าหลายฝ่ายเนี่ยจะแสดงความกังวลเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ ค่ะ
สิบเก้า ที่ยังรุนแรงในประเทศญี่ปุ่นจนรัฐบาลเนี่ยต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินรอบใหม่ครอบคลุมการแข่งขันโอลิมปิกเกมทั้งหมดครับซึ่งรายงานข่าวเนี่ยแจ้งว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจิลไบเดนจะอยู่ที่阿拉สกาครับก่อนเดินทางโดยเครื่องบินมายังที่ญี่ปุ่นในช่วงบ่ายวันนี้
ค่ะ
โดยจะพักในญี่ปุ่นอยู่ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับแล้วก็มีกำหนดเข้าพบกับโยชิฮิเดะสึกะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นรวมถึงเข้าไปให้กำลังใจนักกีฬาสหรัฐครับผมที่เตรียมแข่งขันกันด้วยครับ
ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมา
ก็เรียกว่าเป็นสตรีหมายเลขหนึ่งนะครับผมนะ
ค่ะ
ของสหรัฐอเมริกาเรียกว่าเป็นบุคคลสำคัญของโลกในเวลานี้ก็เดินทางเข้าไปร่วมพิธีเปิดนั่นเองครับพี่โอครับ
ค่ะก็ถือเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์ด้วยนะคะในวันพรุ่งนี้เพราะว่าเป็นบุคคลสำคัญระดับโลกนะคะ
ใช่ครับพี่โอครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะมาดูอีกประเด็นหนึ่งค่ะยังอยู่กันที่เรื่องของพิธีเปิดการแข่งขันนะแต่เป็นความรู้สึกของนักกีฬาไทยตัวแทนนักกีฬาไทยที่จะได้ถือธงไตรรงค์นั่นเองนะคะคนแรกค่ะน้องเอิญณภัสวรรณอย่างไพบูลย์นะคะนักกีฬายิงปืนหญิงนะคะก็ออกมาเผยความรู้สึกนะคะหลังจากที่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ถือธงชาติไทยนำขบวนทัพนักกีฬาเนี่ยสู่พิธีเปิดการแข่งขันร่วมกับทางพี่แซมเสวตเศรษฐาพรนะคะนักกีฬายิงเป้าบินค่ะโดยเอิญเนี่ยบอกว่าไม่คิดไม่ฝันนะคะมาก่อนว่าตนเองเนี่ยจะได้รับมอบหมายในการทำหน้าที่อันทรงเกียรตินี้นะคะและคิดว่ายังมีนักกีฬาค่ะที่มีความสามารถและก็มีคุณสมบัติเหมาะสมกับหน้าที่นี้มากกว่าแต่เนื่องจากนักกีฬาหลายคนเนี่ยค่ะเขามีภารกิจนะคะลงทำการฝึกซ้อมแล้วก็แข่งขันต่อเนื่องด้วยนะคะในวันเสาร์ขณะที่ตนเนี่ยยังไม่มีโปรแกรมการแข่งขันนะคะจึงได้รับการพิจารณานั่นเองค่ะ
ครับผม ครับผมนอกจากนี้เนี่ยเอิญก็ยังบอกด้วยครับว่ารู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็รู้สึกยังไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่แต่คิดว่าเวลาถึงเวลาจริงเนี่ยก็คงจะต้องตื่นเต้นแน่นอนครับเพราะนี่
ค่ะ
เอาจริงๆก็คือหลังจากเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็เพิ่งเคยได้รับโอกาสในการเป็นตัวแทนถือธงให้กับทีมนั้นๆเนี่ยเป็นครั้งแรกครับ ส่วนโอลิมปิกเกมที่ลอนดอนเมื่อ
ค่ะ
สองพันสิบสอง ครับผมเอิญเนี่ยก็คือติดได้โควต้าไปเล่นโอลิมปิกเกมครั้งนั้นแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยก็เป็นแค่นักกีฬาที่ร่วมอยู่ในขบวนเท่านั้นไม่ได้ไม่ได้เป็นคนถือธงเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยก็ คิดว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่ยิ่งใหญ่สำหรับตัวเองครับแล้วก็คิดว่า
ค่ะ
ครอบครัวเองเนี่ยที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็คงจะคอยดูอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะ
อ่ะทีนี้เอิญเนี่ยเขายังพูดถึงเป้าหมายแล้วก็ความพร้อมของตัวเองในโอลิมปิกเกมครั้งนี้ครับโดยก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยพยายามฝึกซ้อมแล้วก็เสริมจุดแข็งด้านเทคนิคต่างๆให้พร้อมมากยิ่งขึ้นจนวันนี้เนี่ยค่อนข้างพร้อมแล้วก็ไม่ได้กังวลอะไรแล้วเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่รายการที่ตัวเองถนัดที่สุดครับก็คือยิงปืนสั้น ยี่สิบห้า เมตรเป็นก็หวังว่าจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศ แปด คนสุดท้ายให้ได้ครับ
ค่ะอ่ะส่งท้ายกันที่
ทีนี้มาฟัง
ค่ะ ส่งท้ายกันที่พี่แซมนิดนึงนะคะพี่แซมเนี่ยก็บอกนะคะว่าขอขอบคุณทางคณะหัวหน้านักกีฬาไทยที่มอบโอกาสอันทรงเกียรตินี้ให้นะคะแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจตลอดระยะเวลา
อ่ะ ครับผม
สิบเจ็ด ปีที่รับใช้ชาติในฐานะนักกีฬาทีมชาติไทยเนี่ยก็มีความมุ่งมั่นแล้วก็ใฝ่ฝันที่จะเข้าร่วมการแข่งขันโอลิมปิกมาโดยตลอดค่ะ นี่ก็เป็นความรู้สึกของ
ครับผมครับ
ทั้งเอิญและพี่แซมนะคะในการเป็นตัวแทนนักกีฬาไทยนั่นเองค่ะ
ใช่ครับผมก็ ครับผมอ่ะทีนี้
ค่ะ
ทีนี้
อ่ะตูนคะเดี๋ยวมาดูกิจกรรมของเรากันเลยค่ะ
อ่าได้ครับผมมาปิดท้ายกันที่กิจกรรมข่าวสดมติชนโตเกียวเกมครับผมส่งแรงใจเชียร์นักกีฬาไทยแจกโชคใหญ่สนั่นเมืองครับกติกาก็คือตัดคูปองครับจากหนังสือพิมพ์ข่าวสดมติชนประชาชาติธุรกิจแล้วก็นิตยสารมติชนสุดสัปดาห์กับเทคโนโลยีชาวบ้านครับเขียนชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
ค่ะ
ตอบคำถามมาว่านักกีฬาไทยเนี่ยจะได้เหรียญทองหรือไม่ครับส่งมาได้ไม่จำกัดจำนวนครับพร้อมวงเล็บมุมซองว่าข่าวสดมติชนโตเกียวเกมเพื่อลุ้นรางวัลมูลค่ามากกว่าหนึ่งล้านบาทครับ
ค่ะส่วนรางวัลที่หนึ่งนะคะเป็นรถยนต์ New Suzuki Swift จี แอล เอ็กซ์ สีน้ำเงินค่ะมูลค่า หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลที่สองค่ะรถจักรยานยนต์ Honda All New Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ มูลค่า สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทจำนวนหกรางวัลค่ะ
รางวัลที่สามครับผมเป็นทองคำมูลค่า สองหมื่น บาทจำนวนสิบรางวัลและรางวัลที่สี่ทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทอีกสิบรางวัลครับร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่แปดสิงหาคมครับและจะจับสลากผู้โชคดีเนี่ยวันที่สิบหกสิงหาคมแล้วก็ประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันที่ยี่สิบห้าสิงหาคมทางเว็บไซต์ข่าวสดมติชนครับแล้วก็ในหนังสือพิมพ์ด้วยครับผม
ค่ะคุณผู้ชมก็ร่วมสนุกกันเข้ามาเยอะๆนะคะวันนี้นะคะเรียกได้ว่าคอนเทนต์ของเราแน่นมากๆเลยนะคะมาฝากคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะก็โอการ์ตูนก็ยังคงนำเสนอเรื่องราวความเคลื่อนไหวมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยวันนี้ขอขอบคุณนะคะเสื้อผ้าสวยๆจากแกนสปอร์ตด้วยค่ะค่ะโอแล้วก็ตูนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะแต่วันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม ครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ